คือเคยเป็นแฟนกันค่ะแต่เลิกกันไปนานแล้วใช่แต่ตอนนี้คือเป็นเพื่อนกันเลย
อืม
เป็นเพื่อนไม่มีอะไรเลยค่ะแล้วก็เจอกันได้อะไรได้ปกติ ก็จริงๆแล้วมันไม่คือหนูกับมีนอะเป็นเพื่อนกันคือตอนนี้เป็นเพื่อนกันแล้วก็ปกติอะเวลาที่หนูไปเที่ยวหรือว่าอะไรที่แบบเป็นส่วนตัวไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรเงี้ยหนูจะลงใน close friend เป็นหลัก
อืม
แต่ว่าหนูอะ กดแบบว่ามือลั่นไปกดลงในนั้นแล้วหนูก็เลยรีบลบ
อืม
คือเวลาหนูไปถ้าทุกคนเห็นนะเวลาหนูไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยหนูจะไม่ค่อยลง story
อืม
เพราะหนูจะไปอยู่ใน close friend หมดซึ่งอันเนี้ยหนูก็แบบไปเจอมาแล้วก็ จะกดลง close friend นั่นแหละแต่ว่านิ้วมือลั่นค่ะแต่ว่าไม่ได้เป็นอะไรกันค่ะเป็นเพื่อนกัน
หลายคนก็มองว่าภาพนี้มันแบบแนบชิดเกินไปหรือเปล่ากับแบบที่อารมณ์
อืม เออ
สนิทสนม
แบบ
ดูสนิทสนมกัน
กันเออ
ก็ดูก็สนิทนะคะก็สนิทในระดับหนึ่ง แต่ก็คือเป็นเพื่อนกันค่ะ
ตกใจไหมคะพอมีข่าวเกิดขึ้น
เอาเบื้อง
ตกใจมาก
เราสนิทกันมานานเท่าไหร่แล้วคะ
คือ ก็จริงๆรู้จักกันหลายปีหลายปีแล้วค่ะหลายปีมากใช่
มีนา
มีนามองยังไงบ้างกับเรื่องที่แบบว่าเราได้มีการโพสต์ลง story ไปแล้วมันจังหวะประจวบเหมาะกับแบบว่ามีการแถลงข่าวอะไรอย่างงี้พอดีเหมือนเขามองว่ามันเราต้องการสร้างกระแสให้มันเป็นประเด็นขึ้นมาหรือเปล่า
สร้างกระแส
ไม่ใช่ หนูถ้า
เป็นจังหวะพอดีเลยอย่างเงี้ย
เออมันเป็นจังหวะพอดีเลย
คือหนูไม่ทำอย่างนั้นแน่นอนเพราะว่าหนูรู้เลยว่าการที่หนูมันมีรูปอะไรแบบนี้ออกมามันสร้างผลกระทบให้หลายฝ่ายใช่คือถ้าคนรู้จักหนูจะรู้ว่าหนูเป็นคนที่ไม่เคยมีพฤติกรรมทำอะไรแบบนี้เพื่อสร้างกระแสอยู่แล้วอะค่ะ
อืม
อืม
จริงๆมีนาได้อ่านคอมเมนต์บ้างไหมเพราะว่าคอมเมนต์ค่อนข้างลบ
อืม
ค่ะเห็นบ้างแต่ว่าไม่ได้เข้าไปนั่งอ่านจนหมดค่ะอืม
หลาย หลายคนก็ไปขุด ประวัติ เราสองคนว่าสนิทกันมานานอะไรกันรู้สึกยังไงบ้างว่าเป็นแบบเรา
เออ
คือเคยเป็นแฟนกันค่ะแต่เลิกกันไปนานแล้วใช่แต่ตอนนี้คือเป็นเพื่อนกันเลย
อืม
เป็นเพื่อนไม่มีอะไรเลยค่ะ
อืม
แล้วก็เจอกันได้อะไรได้ปกติ
อืม
อืม
ซึ่งเราก็เคยได้มีการพูดในรายการมาแล้วนั่นก็คือเป็นถือว่าเป็นครั้งนั้นก็คือเป็นการเลิกกันจริงๆแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
หลังจากนี้การใช้ชีวิตของเราจะอึดอัดขึ้นบ้างไหมเหมือนแบบทำอะไรมันก็ถูกจับจ้องตลอดเวลา มีการไปขุดโซเชียลอะไรของเราอย่างเงี้ย
ถามว่าอึดอัดไหมอ๋อ คืออาจจะต้องระวังตัวมากขึ้นเพราะว่าอย่างเช่น เรื่องรูปเมื่อวานอะไรเงี้ยหนูว่าก็ต้องขอโทษคนที่โดนผลกระทบทางอีกฝั่งหนึ่งด้วยขอโทษทุกๆฝ่ายเลยที่ต้องเกิดผลกระทบในครั้งนี้เพราะว่า ต่อให้มันจะไม่มีอะไรอะแต่พอมันตอนนี้มันก็เกิดผลกระทบแล้วหนูก็ต้องขอโทษจริงๆค่ะ
แล้วพอหลังจากเกิดเรื่องมีได้คุยกับทางด้านเขาไหมมี
ก็มีบ้างค่ะก็คือนิดหน่อยส่งให้ดูอะไรเงี้ยค่ะ
ได้คุยกับฝั่งผู้ชายไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น
หมายถึงว่า
เราได้คุยกับ
ว่างานเข้าแล้วนะอะไรเงี้ยได้คุย
พี่ผู้ชายคนนั้น
แบบว่ามัน
กันไหม
มีข่าวนี้ออกมาแล้ว
เออมันมีแบบ
อ๋อคุย
นะอะไรเงี้ยแต่แบบ
ตามปกติเลยค่ะแล้วก็ส่งดูว่าแบบเอามันมีอย่างนี้เกิดขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ย
ทางเขาว่ายังไงบ้างคะ ทางมีนอะ
เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรอะไรเงี้ยหนูก็ขอโทษด้วยเพราะว่า คือเขาก็รู้แหละว่ามันมือลั่นจริงๆเพราะหนูปกติหนูไม่ใช่คนคือทุกคนจะรู้ว่าไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้หลุดออกมาถึง คือต่อให้เป็นเพื่อนผู้ชายอะไรเงี้ยหนูรู้ว่าถ้าหนูลงไปมันทุกคนก็แบบเอ้ยขนาดหนูถ่ายรูปกับ เพศที่สามอะเขายังคิดว่าเป็นแฟนหนูเลยอะ อืม
จริงๆปกติเราลงรูปแบบนี้บ่อยไหมแบบใน close friend อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บ่อยไหมก็มีบ้างเรื่อยๆค่ะ บางทีแบบเวลาแบบออกไป hang out กับเพื่อนไปอะไรเงี้ยหนูก็จะลงใน close friend แต่ว่ามานะคือลั่นเลย
มีนาหลังจากที่เราลงรูปไปทางแฟนคลับฝั่งทางนู้นนะคะได้มีแบบมีการข้อความอะไรถึงเรายังไงบ้างเอ่ย
<laughs> ลั่นเลย คือถ้าใน direct หนูอะไม่มี
อืม
แต่ถ้าในคอมเมนต์อาจจะมีบ้างเท่าที่คนส่งให้ดูอะไรอย่างเงี้ย
มีนารู้สึกไงที่มันมีกระแสเยอะหยันมาว่า ด้อมมินเบสแตกแล้วสลายแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แตกนะเขาเหนียวแน่นมากค่ะยังไงทุกวันนี้เนี่ยไม่ต้องกลัวหนูไปเจอผู้ชายที่ไหนแล้วตื่นมาเจออุ้มก่อนนอนเจออุ้มเจอแบบว่าไม่ได้ไปไหนแล้วกินข้าวก็กินนอนตื่นมาอาบน้ำเห็นแล้วไม่ได้ทำอะไร
แล้วทางแฟนคลับเราว่ายังไงบ้างคะหลังจากที่มีเรื่องราวนี้เกิดขึ้น
คือหนูต้องบอกว่าแฟนคลับหนูเขาน่ารักมากทุกเรื่องเลยนะไม่ใช่แค่เรื่องนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะเขาไม่ตัดสินเราอ่ะ แล้วเขาก็รู้ว่า อะถึงแม้มันจะมีอะไรหรือไม่มีอะไรแต่เขาไม่เคยตั้งคำถามกับหนูเลยอืม
ทางป๊าป๊าว่าไงบ้าง
ป๊าป๊าก็บอกว่าป๊าป๊าก็โทรถามถามปกติค่ะ บอกเออก็ตอบไปไม่มีอะไรก็ตอบไป อืม
มีนาขอย้อนถามนิดนึงก่อนหน้านี้ตอนตั้งแต่ตอนแรกที่เราเริ่มเปิดตัวเนาะที่ว่ามีทางพี่เพชรจ้าเนาะได้มาส่งเราแล้วเราก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ไปว่าพี่เพชรจ้าก็บอกกับเราว่าถ้าเกิดไม่ได้มงไม่ต้องกลับแล้วหลังจากที่เราได้มงเนี่ยเราได้มีการแบบพี่เขาได้มามีแสดงความยินดีหรืออะไรยังไงบ้างไหมเอ่ย
มีไหมเหรอไม่คือตั้งแต่หนูมงหนูไม่ได้คุยกับเขาเลยคือไม่ได้คุยตั้งแต่อยู่ในกองแล้วคือหนูไม่คุยกับใครเลยพี่เอาคิดดูอยู่ในกองมันแบบ
อืม อ่า
มันไม่มีว่างคุยกับใครหรอกมันเหนื่อยมันแบบมีทุกอย่างให้ทำทุกวินาทีตอนอยู่ในกอง
อืม
ของพี่เพชรจ้าก็ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลย
อืม
อืม
ณตอนนั้นเรามี feedback ยังไงบ้างเพราะว่ามันเหมือนก่อนหน้านี้ก็คือพอหลังจากที่เรามีประเด็นออกไปเนาะเราก็ได้มีนักข่าวไปสัมภาษณ์ทางนิวเคลียร์แล้วทางนิวเคลียร์ก็บอกว่าก็เหมือนทางพี่เพชรจ้าบอกมาว่าเราก็คุยอยู่กับทางมีนาอยู่อย่างเงี้ยณตอนนั้นเรา
คุยกัน
คือ
เป็นยังไงบ้าง
คือเอาจริงๆอ่ะหนูไม่เห็นข่าวอันนี้ด้วยแต่ว่ามีคนมาบอกอย่างเหมือนพี่มาสัมภาษณ์เนี้ยแหละก็บอกหนูหนูก็แบบ
อา
คือไม่รู้จะพูดไงแต่เชื่อได้เลยว่าหนูไม่โกหกอ่ะ
อืม
อืม
ก็คือตอนนั้นก็คือไม่ได้เป็นคนคุยก็แค่เป็นพี่น้องกันที่สนิทกัน
ใช่เป็นพี่ที่สนิทเลยค่ะพี่เพชรจ้ารู้จักตั้งแต่หนูใส่กระโปรงนักเรียนเลย
แต่เหมือนนิวเคลียร์ก็ไปเอ้ยแต่เหมือนพี่เพชรจ้าเป็นคนไปบอกนิวเคลียร์เองว่ากำลังคุยกับเราอยู่
อืม เออ
หนูก็ไม่มันก็สรุปไม่ได้ว่าใครเป็นสรุปมาจากใครอะไรเงี้ยหนูไม่อยากแบบแค่อ่านแล้วก็แบบอ๋อมันคืออย่างนั้นอะไรเงี้ย
แต่เขามีวี่แววที่จะขายขนมจีบให้เรา
ไม่มีค่ะ
ก็คือพี่น้องกันจริงๆแล้วตั้งแต่เรามงลงอ่ะพี่เพชรจ้าได้ทักมาแบบแสดงความยินดีด้วยไหมคะ
ไม่มีเลยใช่ใช่ คือทักหรือเปล่าไม่รู้แต่ถ้าทักหนูคงไม่เห็นเพราะว่าหนูยังไม่ได้คุยกับเขาเลยค่ะอืม
จะมีโอกาสเข้าไปเคลียร์เขาโทรหาอย่างเงี้ย
กับพี่เพชรจ้าเหรอคะ
ใช่
ไม่ค่ะหนูว่ามันหนูไม่ได้มีปัญหาอะไรกับพี่เขาแล้วหนูว่าเราไม่ได้แบบว่าติดใจอะไรกันอ่ะ มันเป็นเรื่องแบบ คือเรารู้อยู่แล้วว่ามันไม่มีอะไรใช่ค่ะ
หลังจากเป็นมีนาที่มีชื่อเสียงสิ่งต่อไปนี้สิ่งที่เราจะโฟกัสคืออะไรคะนับจาก
งานและเงินเท่านั้นที่ทำให้เราตื่น <laughs> เงินเท่านั้นที่ knock everything ตอนนี้ขอหาตังค์ทำงานนะคะอยู่กับบอสก่อนแบบเอาเป็นเอาตายเลย
มีนาหลังจากนี้เราจะต้องมีการระมัดระวังตัวในการไม่ว่าจะโพสต์หรือจะทำอะไรมากขึ้นไหมอ่ะ
ต้องระวังขึ้นมากค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะหนูเป็นคนที่แบบถ้าเกิดหนูทำอะไรแล้วผลกระทบมันอยู่ที่หนูคนเดียวอ่ะหรือคนมาด่าหนูคนเดียวหนูจะไม่ค่อยซีเรียสเลยแต่ถ้าหนูทำให้คนอื่นเดือดร้อนไปด้วยอันเนี้ยหนูจะค่อนข้างแบบซีเรียสมาก และครั้งนี้มันก็เป็นอย่างนั้นด้วย
แบบนี้เรื่องความรักนี่พักยาวเลยไหมคะหรือว่ายังไง
พักยาวไหมหรอ มันก็คงทำงานก่อนอ่ะพี่มันถ้ามันมีเข้ามาก็ค่อยว่ากันอีกเรื่องแต่ดูท่าทางไม่มีวี่แวว <laughs> ใช่
ป๊าป๊าห้ามมีแฟนเปล่า
แต่ป๊าไม่พูดนะ <laughs> ก็ยังไม่เคยพูดนะหรือจะพูดหรือเปล่าก็ไม่รู้
สมมติถ้ามีเข้ามานี่จะคัดกรองยังไงคะมีนา
<laughs> โอ้โหเรามีมาตรฐานสูงมากด้วยตัวของเราเองอยู่แล้ว
มาตรฐานยังไงบ้างคะ
ก็ต้องนิสัยดี เออ
มีเงิน
มันก็ควรจะมีดูแลตัวเองได้บ้าง <laughs> เออแบบว่าดูแลตัวเองได้อย่างดีแล้วแล้วค่อยมาคบกับเราอะไรอย่างนี้ได้แต่คือ หนูไม่ได้ list ไว้เป็นข้อๆขนาดนั้นเหมือนหนูไม่ได้โฟกัสเรื่องนี้ว่าแบบจะต้องวางอะไรไว้ตอนนี้ขอแบบตั้งใจทำงานอืม
สมมติถ้ามันมีเข้ามาจริงๆในเรื่องของคู่จิ้นเนี่ยเรามีความกังวลไหมคะเพราะว่าแฟนคลับก็คือยังมีความจิ้นเราอยู่แต่สมมติถ้ามีคนเข้ามาอย่างเงี้ยก็จะแบบ แฟนคลับจะอะไรอย่างเงี้ย
หนูว่าหนูคงยังไม่ว่างไปเจอใครนะพี่เอาจริงๆในเร็วๆเนี้ยไม่แน่หนูนอนอยู่โรงแรมเนี่ยไปกลับมานอนตื่นมาทำงานอีกมันคงหนูคงไม่ได้ไปเจอใครที่ไหนอะพี่อืม
มีนาคะมีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า ตอบว่าเป็นเพื่อนแต่ถ้าหลังจากนี้ จะเจอขุดต้องรับแรงกระแทกให้ได้นะคะเรารู้สึกไงกับคนที่
ขุดอะไรอะ ขุดอะไรแล้วก็เป็นเพื่อนกันก็เจอกันได้ <laughs> คุยกันได้เหมือนที่หนูเพิ่งเจอเขามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม